สวัสดีครับ เจมาโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของ rare มาแล้วก็เป็นท่าทาง rare อีกด้วยนะ ต้องบอกว่าท่าทาง rare เนี่ยบางท่าทางก็เป็นที่ต้องการเหลือเกิน แต่ว่ามันกลับมาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการที่ น้องๆจะไม่พลาดไปนะครับ วันนี้เราก็จะมี มานำเสนอนะไม่ใช่แค่ท่าทางแรร์อย่างเดียวด้วย แต่ว่าจะมีกล่องตายแบบใหม่นะครับแล้วก็ชุดเก่ามาอีกหนึ่งชุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ในกิจกรรมเดียวกันหมดเลยนะครับ ในตู้สุ่มแปดทีนะครับ โดยตู้สุ่มแปดทีของเรารอบนี้เนี่ยจะเริ่มขายตั้งแต่วันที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 ่สิบนะครับ ไปจนถึงสิบหกนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะเจ็ดวันด้วยกันท่าทางหลังจากจบกิจกรรมนี้ก็กลายเป็นท่าทางแรนะครับแล้วก็จะไม่มีโอกาสนำกลับมาขายหรือว่านำกลับมาแจกอีกแล้ว เพราะฉะนั้น เตรียมเงินไว้ให้ดีๆนะครับเจ็ดวันเท่านั้น นะ นอกจากนั้นเดี๋ยวตอนท้ายคลิปอาจจะมีย้ำเรื่องของรางวัลอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ เราเข้ามาแล้วก็จะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นจากปกตินะครับ มาเริ่มกันที่ชุดกันก่อนดีกว่านะชุดในกิจกรรมนี้จะเป็นชุดเก่านะครับ ชุดนี้ มีห้าชิ้นด้วยกันนะชื่อชุด Dragon Spirit เสื้อกางเกงรองเท้าผ้าปิดปากแล้วก็ทรงผม มันให้ดู เท่ปะ เสื้อเท่อยู่นะ เป็นคล้ายๆซามูไรแต่ว่าผสมกับความรุ่นใหม่เข้าไป มีแบบคล้ายๆเสื้อฮูดอะไรอย่างนี้ เปลี่ยนให้ดูทีละชิ้น เปลี่ยนให้ดูทีละชิ้น นี่โอเค พาแรกพาเสื้ออย่างที่บอกว่าจะมีความคล้ายๆซามูไรนะครับมีเกราะอยู่ที่ฝั่งขวาแล้วก็ที่เหลือจะเป็นแบบคล้ายๆเสื้อยุคปัจจุบันปัจจุบันหน่อยๆนะมีคล้ายๆฮูดมีคล้ายๆของอะไรประมาณนี้โดยที่ มีเอฟเฟกต์ด้วยเป็น ไฟสีฟ้านะขึ้นมาที่แขนฝั่งขวา ส่วนรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าธรรมดานะครับพี่ไม่ค่อย ใช่แนวพี่เท่าไหร่นะสำหรับรองเท้านี้ อีกสองส่วนก็คือ สามส่วนสิไม่ใช่สองส่วน นะ ส่วนแรกคือทรงผมนะครับเป็นทรงผมมัดจุกไปด้านหลังสีเงินไม่ใช่สีขาวนะเป็นสีเงินสีเทาๆ ส่วนที่สองจะเป็นหน้ากากนะหน้ากากคล้ายๆกับ ยักษ์ โชเคียว เฮ และ กางเกงสีม่วงของเรานั่นเอง ตัวนี้ก็อยู่ในกิจกรรมเดียวกันนะครับ อของอย่างที่สองที่อยู่ในกิจกรรมนี้ก็คือตัว กล่องดวงใจนะกล่องดวงใจตัวนี้เป็นตุ๊กตาแม่ลูกดกนะครับ น่ารักมาก ข้างนอกสุดเป็นพาโลมาแล้วก็ต่อไปเป็นแม็กซิม นะแล้วก็ข้างในเป็นแคลลิน ใครที่รู้จักก็จะเป็นตุ๊กตาของรัสเซียนะที่เขาสามารถแบบเปิดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆได้ซึ่งความจริงแล้วก็มีขายของที่เกี่ยวกับตัว ตุ๊กตาแม่ลูกดกไปหลายอย่างแล้วเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นบอร์ดนะครับหรือว่าไอซ์วอลหรือว่าระเบิดก็ตามนะอันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องดวงใจแม่ลูกดกนะครับน่ารักเชียว ส่วนของอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นของที่เราอยากได้กันก็คือ ก็คือก็คือก็คือท่าทาง นี่ Hadouken ปังเท่มากบอกเลย ชาร์จพลังโชว์ คล้ายๆพลังขึ้นเต่านะแต่ไม่ใช่พลังขึ้นเต่าเด็กๆอาจจะงงเอ๊ะแต่ความจริงมันเป็นท่าที่อยู่ใน Street Fighter นะครับท่าของริว Hadouken นี่ ปึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาทางนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ใช้เห็นชัดๆนี่ คือจะชาร์จพลังไว้ที่ข้างลำตัวแล้วก็ยิงมาเป็นลูกบอลแสงสีฟ้านะครับ เท่มากๆบอกเลย นี่ เป็นท่าแรนะครับอันนี้เป็นท่าแรย้ำอีกครั้งหนึ่งนะตัวลูกบอลแสงที่เขายิงมาจะคล้ายๆกับตัวนี้ skin ระเบิด skin ระเบิดตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งอันนี้ก็เป็น skin ระเบิด rare เหมือนกันนะ ตอนนี้ยังซื้อได้อยู่ไหมนะ ตอนนี้ยังซื้อได้อยู่ไหมนะ พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะหา skin ระเบิดนี้ได้แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นใครยังไม่มีอย่าลืมไปซื้อ skin ระเบิดนี้ด้วยแล้วก็จะได้
Slice and dice.
มาใช้กับท่าทางนี้ด้วย
Slice and
นี่ ปังนะครับของทั้งหมดนี้นะจะอยู่ในตู้สุ่มแปดทีซึ่งจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่สิบไปจนถึงสิบหกนะครับราคา เริ่มต้นที่เก้าเพชรนะครับสามสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้า สี่ร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็หกร้อยสี่สิบเก้าถ้าเกิดใครดวงดีก็ขอให้ได้เก้าเพชรนะใครดวงไม่ดีก็สู้ๆราคาทั้งหมดตู้เนี่ยจะไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดสองเพชรเตรียมไว้ สองพัน เพชรนะเตรียมไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรการันตีว่าได้ทั้งกล่องตายได้ทั้งชุดนี้นะครับแล้วก็ได้ทั้งท่าทางที่เป็นท่าทางแรด้วยท่าทางปล่อยพลังอันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดอย่าพลาดสำหรับกิจกรรมนี้นะ ต่อมาอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวขอย้ำเรื่องกิจกรรมของฟรีช่วงนี้กันหน่อยดีกว่านะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ แจกของฟรีเยอะนะครับจากกิจกรรมอ่า เขาเรียกว่า Street Fighter ไฟว์ นะใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนะรีบๆไปเล่นด้วยแต่ว่า ความพิเศษของคนที่จะเล่นกิจกรรมวันพรุ่งนี้ก็มีนะครับอย่างแรกก็คือตอนที่น้องเข้ามาในเกมนะครับน้องจะได้ตั๋วสุ่มตู้ อี โว ฟรีๆไปเลยสามใบเข้ามารับตรงนี้นะครับอย่าลืมรับนะ แล้วก็ไปสุ่มตู้ อี โว ได้ฟรีสามครั้งนะอันที่สองนะครับก็จะมีการให้น้องเล่นเกมห้าเกมนะครับแล้วก็จะรับ skin อาวุธ เป็นกระทะของ Street Fighter ฟรีๆถือในล็อบบี้ได้ด้วยนี่จะแบ่งเป็นสีแดงกับสีฟ้าเห็นไหม มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เอฟเฟกต์จะเป็นไฟสีฟ้าๆพร้อมกับลมนะไฟสีฟ้าๆนี่สื่อถึงพลังของริวนะ Hadouken เมื่อกี้ส่วนลมเนี่ยจะสื่อถึงพลังของซุนหลีนะครับท่าเตะของเขา ถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะครับสำหรับอันนี้ ซูมให้ดูชัดๆเล่นห้าเกมภายในสองวันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ น้องเล่นจบห้าเกมรับไปเลยตัวนี้ ต่อมานะครับจะมีกิจกรรมที่ทำให้น้องเก็บโทเค็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือโทเค็นตัวสีแดงเนี่ยนะที่จะเอามาใช้ต่อยแบบแรงๆนะ ในวันที่ สิบนะครับก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าน้องเข้ามาเล่นกิจกรรมนะครับ หลังจากที่น้องเล่นโหมด ซี เอส หรือว่า สี่ วี สี่ หรือว่าโหมดโดดร่มนะ จบน้องจะมีโอกาสได้ทั้งหมดสองอันนะครับต่อแมตช์แล้วก็เก็บได้มันจะมีเก็บจำกัดอยู่น่าจะประมาณยี่สิบอันนะครับยี่สิบอันน้องก็จะได้เนี่ยมาต่อยแบบแรงๆเพื่อที่จะเล่นเอากิจเล่นเอาของในกิจกรรมนี้ หลังจากวันที่สิบนะครับเราก็ยังมีให้อยู่แต่ว่าหลังจากวันที่สิบเนี่ยโอกาสที่ได้เนี่ยก็จะเหลือแบบ หนึ่งอันต่อหนึ่งเกมแล้วก็เก็บได้สูงสุดแค่ห้าอัน เพราะฉะนั้นในวันที่สิบเข้ามาเก็บกันเยอะๆได้ตั้งยี่สิบอันหลังจากนั้นเนี่ยวันที่สิบเอ็ดไปจนถึงสิบแปดอ่ะน้องจะได้วันละห้าอันนะครับ ห้าเกมห้าอัน พี่ว่าน่าจะต่อยตายเจ็ดตัวนะ ซึ่งเวลาที่เราต่อยตายไปเราได้อะไรนะครับเราจะได้อันนี้ถ้าเราจัดการได้เจ็ดตัว แล้วก็เราจะได้กล่องนะครับกล่องมันจะอยู่ตามเลเวลตัวตัวที่เราสู้ด้วยนะกล่องที่เลเวลสี่เนี่ยก็จะมีของดีคืออันนี้แล้วก็ของดีคืออันนี้แล้วก็ของดีคืออันนี้สามอย่างนะครับ ก็เล่นกันเยอะๆนะครับเล่นกันเยอะๆแล้วไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยว หมดกิจกรรมนี้นะครับเราก็จะเริ่มกิจกรรมใหม่แล้วน่าจะเห็นกันพรีวิวไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงให้น้องเลือกได้นะครับความจริงเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมของ ใกล้ๆต้อนรับสี่ปีนะครับเราจะมีกิจกรรมในประเทศไทยยาวไปสี่อาทิตย์แล้วก็จะมีกิจกรรมของ ในเกม Free Fire เข้าไปอีกแบบฉลองทั่วโลกอีกนะครับเพราะฉะนั้นเดือนหน้าแจกเยอะแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เลยนะเริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้านี่แหละก็แจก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 ไปเรื่อยๆเลยนะอย่าลืมเข้ามารับของฟรีกันรับรองถูกใจสายฟรีกันแน่นอน นะอยากจะใบ้เหลือเกินว่าแจกอะไรบ้างแต่ว่าใบ้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมมันมาก่อนแต่ว่าที่ใบ้ได้ก็คือเรามีการแจกสัตว์เลี้ยงให้เลือกฟรีหนึ่งตัวนะครับเตรียมเล่นกิจกรรมกันได้กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองนี้เพราะฉะนั้นไปแล้ววันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะพรุ่งนี้ก็น่าจะมีของฟรีมาสอนรับกัน บ๊ายบายขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย